คะ เราจะมาจับฉลากใครจะได้รางวัลใหญ่นะคะเขย่าเขย่า แทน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 อ้าวจับก่อนใครจะจับก่อน ให้พ่อจับก่อนอ่ะให้คุณยาย
โอ้ยกูได้รุ่นมัวอะไรยังเนาะ
คุณแม่
ใส่ละเฮ้ย
อ้าวบ่ได้ที่บ่ได้ก็ออกไป
เออดูดูดูคนยายได้อะไร
อ้าวเปิดใครได้กล่องไหน
สาม
อ้าวไปน้ำฝนไปฟ้าหยิบกล่องสามให้ยายแล้วเร็ว
อะไรสอง
กล่องหนึ่ง
อ้าวหยิบเลย
เอ้ย
นี่กล่องสาม
กล่องสาม
สองสองได้หน่อย
สามสองเข้ามา
เอ้ยจะสลับกล่องนะเว้ยมันดิบ
สาม
สามนี่หนึ่ง
สลับไม่ได้มูลค่ามันไม่เท่ากันเลย
อันนี้สา ม
ต้องเอาตามจริงนะ
นี่อยากเอา
โอ้ยคุณพ่อได้กล่องใหญ่ เปิดเลย เปิดเลย
เปิดเลยแม่ฟ้าเปิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยขอทีละกล่อง
ข้าวหอมหอมเปิดเลย
อ้าวใครกล่องเอาไปฟ้าเลือกที่ว่าเอาของไหนก่อน
โอ
เอากล่องนี้
้ย
เอาให้ยายก่อนเอายายเปิด
เย้
โอ้ยกูได้ยังเนาะ
เอาทีละกล่อง
เอ้ยมีอะไรอ่ะ
ฉีกเลย
นี่
ข้าวหอมอยากจะได้อะไร
ข้าวหอมยายจะได้อะไรคะ
รองเท้าอะเนี่ย เฮ้ยรองเท้ารองเท้ารองเท้า
โอ้ยได้รองเท้าแน่เลย
รองเท้า เย้ หนึ่งสามนั่นคือของยาย
เออเออ
ไม่มีมีดเหรอลูก
มันยังนอกอ่ะดิเนาะ
เจ๊มีมีดไหม
อุ้ยอะไร
เฮ้ยตื่นเต้นสองดูดิมันคืออะไรเนี่ย
อะไรจะได้อะไรดู
ใครจะได้อะไรเนี่ย
นี่
อ้าวคุณยายจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่ากล่องเล็กสุด
มึงก็แพ็กโคตรแพ็กเรือเราลูก
เอ้ยมันจะได้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไรแกอยากกัน
ตื่นเต้นไงอ้าวคุณยายจะได้อะไรเนี่ย
อันนี้กล้องอันนั้นโอวัลติน
เฮ้ยกล่องเอาไว้ติดคักๆดิโอ้ยมีใหญ่
โอ้แล้วมาคนดู
เอาไว้ตินโอ้ย เอาไว้ติน เอาไว้ตินเฮ้ยแล้วเปิดแล้วเปิดบ้างเอาให้มีไง เอาไว้ตินให้เรา
รู้นี้ได้ทองเท่าไหร่
ได้ทองหรือว่าจะได้เงิน5,000
เธออย่าไปยุ่งโอ้ย
เอา มีไงสอกเบื้องหลังมีเงินหรือเปล่ามีทองหรือเปล่า
เออไปหดเบิ้งไปหดเบิ้งของเจ้าที่ไม่หยัง
เอ้ยมีบ่ละคือบ่มี
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยมีซองเอียงนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยลองเปิดว่าเบื้องหลัง
ยสอบมึงเนี่ยหลายเด้อ
โมเมนต์หาพันบ่เนาะเอาให้คุณยายเปิดให้คุณยายเปิด
โอ้ย กูกับตีนลงไปหน่อย
เปิดเปิดนะ
โอ้ย
คุณยายฉีกเลยฉีกเลย
ใส่
คุยบีทำไมดื้อจังเลย
อุ้ย
เออไม่ได้ไปแล้วโอ้ย
เหลือแค่พัน
เปิดเบิ้งล่ะอุ้ย
แล้ว
โอ้ย
คุณยายได้อะไร
ใบละเศร้า
โอ้โห ย อุ้ยจักบาทละ
เออ
คุณยายดูได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ย่าสุดใจ
ไปจุบยายแล้วไปจุบยาย
เออ